สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน ขัดเบรกนะฮะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ถ้าไม่มีเครื่องขัดเบรก หรือว่าทุนไม่ถึง ใช้อะไรขัดได้บ้าง สิ่งที่ผมใช้นะครับก็คือเป็น กระดาษทราย แบบขัดไม้นะฮะ นี่นะครับ กระดาษทรายขัดไม้นะฮะเบอร์ 4นะครับ ก็ ไม่ยาก ใช้วัตถุที่เป็น ติดกระดาษทรายกับวัสดุที่เป็นของแข็งนะฮะ ของแข็งหรือว่ามีความแข็งในระดับหนึ่งนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าอยู่ใน ถ้าติดอยู่ในวัตถุที่เป็นอ่อนๆเช่นพวก พลาสติกน้ำ ขวดน้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้เวลาเรา วางมือขัดเนี่ย มันจะมีปัญหาทันทีตรงที่ว่ามือเราจะ กดไม่เต็มที่แล้วก็ทำให้ตัว ผ้าเบรกเบี้ยวได้นะฮะ อันนี้ที่ผมติดไปเนี่ยมันเป็นตัว รางเก่านะฮะตัวรางเก่ามันก็จะมีความแข็งในระดับหนึ่ง หรือถ้า ใครลงทุนหน่อย ก็หาพวก เช่น ไม้บรรทัดยาวหรือไม่ก็วางกับพื้นก็ได้นะฮะแล้วก็ขัด โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมติดเบรกก่อนละกัน เรื่องการติดเบรกก็ไม่มีอะไรมาก เราจะวัด ระยะ ผมเคยบอกแล้วว่าเวลา ทำเบรกเนี่ยไม้ไอติมเพื่อใส่เบรกเนี่ยจะต้องคว้ารูเปเปอร์ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราใส่เบรกเนี่ย มันจะได้ไม่มีการสะดุดนะฮะใส่ได้พอดี โอเค ผมจะกะระยะก็ประมาณตัวไม้ไอติมนะฮะ ก็อยู่ในส่วนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการมาร์กไว้ก่อนนะครับผม มาร์กไว้แล้วนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาตัดเบรกกัน เอาไม้ตีมอีกอัน คาบไว้ ใช้กรรไกรได้ไหม ก็ได้ แต่ว่า อาจจะเบี้ยวนะฮะ ตอนเอามือชับลงไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็ทำการแปะนะครับ พวกเบรกสีดำสีเทาเนี่ยมันจะมีกาวสองหน้าอยู่แล้วนะฮะ ก็เหนียวในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเหนียวไม่พอก็ เรา ถ้าใครเคยจำคลิปที่ว่าเอาเทป 3M แปะล้อได้ก็ตามนั้นแหละฮะ แปะเบรกก็เหนียวพอสมควร โอเคเรียบร้อยนะครับ เราจะได้เบรกนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น วิธีการขัดเบรก ให้เราทำการ เราจะให้ตัวด้านหน้าบางนะฮะ เพื่อทำให้เบรกมีองศา ฉะนั้นเวลาขัดก็คือเราก็ต้องทำมุมประมาณนี้ 45 นะฮะ ค่อยๆขัดนะครับ ถูไปเบาๆอย่างนี้นะฮะ ถูไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยว ตรงพอถูไปสักพักเนี่ย สังเกตว่าตรงนี้เริ่มเป็นขุยแล้ว เราก็ขัดทำมุมไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ หรือถ้าใครไม่มั่นใจในความ มือนิ่งของเราเนี่ย เราก็จะสามารถแนบกับพื้น อย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเป็น มุมขวางนะครับ นี่นะฮะ แนบอย่างนี้นะฮะ ทำมุมเฉียงรถนิดนึงนะครับ แล้วก็ขูดไปเรื่อยๆนะฮะ ขูดไปเรื่อยๆ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนไปตอนขูดเสร็จเลยนะฮะ ว่ามันจะได้องศาไหมนะครับ นี่นะครับ หลังขัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะได้มุมเบรกที่ได้องศาตามรูปนะครับ ถ้าใคร ขยัน นะฮะ มีเวลาเยอะนะครับ ก็สามารถขัดได้เรื่อยๆนะฮะ จนกว่ามันจะได้มุม 45 พอดีเลยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ผมเน้นแค่ตัว ให้ตัวองศามันสกิดหน้านิดหน่อยฮะ แล้วจากนั้นเราก็ทำการตัดขุยๆที่เราขูดๆไปนะครับ นี่นะฮะ เขียนขุยๆนิดนึงใช่ไหมครับ ก็เขี่ยๆออกหน่อยๆนะฮะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปการขัดเบรกก็ เป็นอันจบเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ